หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยเสียงกล่าวขอนอบน้อมพระธรรมขององค์พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ดีแล้ว ขอถวายความเคารพพระสงฆ์พระเถรานุเถระองค์แสดงพระธรรมกถึกด้วยกันทุกทุกลูกก็เจริญสุขเจริญธรรมเจริญพร ไปยังศรัทธาญาติโยมชาวบ้านถาวรของเฮาทุกท่านทุกคนบ้านไกลชิดติดกันก็ดีวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาปรารภเหตุแห่งการทำบุญฉลองอัฐิเพื่ออุทิศเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่นายอนุชิต หรือว่าเมียคำละอ ตั้งกองบุญณบ้านเลขที่สี่สิบหมู่ที่หนึ่งบ้านถาวรตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ซึ่งทางท่านเจ้าภาพก็ได้มี คุณยายลิงนวบุตร ผู้ที่เป็นยายครูสมพรครูโสภาคำละอผู้ที่เป็นบิดามารดา นางสาวน้ำฝนนวบุตรเด็กหญิง ณัฐยาคำละอภรรยาแล้วก็บุตรีพันตำรวจโทสรุตคำละอผู้ที่เป็นน้องชายพร้อมด้วยวงศาคณาญาติด้วยกันทุกท่านทุกคน ซึ่งได้ทำบุญอุทิศขึ้นในวันนี้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้ที่สิ้นชีพวายชนจากเราไปแล้ว ดวงจิตวิญญาณของท่านนั้นจะไป สู่สัมปรายภพที่ดีหรือไม่ถ้าดวงจิตวิญญาณของท่านยังไม่ได้หมดห่วงหรือยังสู่สัมปรายภพที่ไม่ดี ดวงจิตวิญญาณท่านก็จะยังห่วงอยู่ซึ่งวันนี้ทั้งท่านเจ้าภาพก็เลยได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงพระสัทธรรมเทศนาเทศแหล่เทศเสียงเป็นปุกลาธิฐานสารพัญญกถาสามธรรมาสซึ่งทางท่านเจ้าภาพก็ได้จัดโรงทานขึ้นเป็นสองโรงด้วยกันโรงที่หนึ่งก็ได้แก่โรงอมิสทานก็คือถวายข้าวปลาอาหารแต่ภัตตาหารหวานข้าวแด่พระคุณเจ้า ผู้ที่มาสวดมนต์ฉันเพลก็ดีเลี้ยงแขกเลี้ยงคนผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรผู้มาร่วมบุญทั้งหลายก็ดีซึ่งทางท่านเจ้าภาพก็ได้ทำโรงอมิสทานขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะเสื่อสาดอาจหมอนต่างๆที่ถวายแก่วัดวาอารามก็ดีส่วนที่สองโรงธรรมทานถึงทางท่านเจ้าภาพ ได้นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาแสดงพระสัทธรรมเทศนาพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติหากดวงจิตวิญญาณของท่านได้รับรู้ว่าทางท่านเจ้าภาพได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงพระสัทธรรมเทศนานี่ถือว่าเป็นการให้ทานที่สูงสุดเป็นการให้ทานชนะการให้ทานทั้งปวงการให้ธรรมะเป็นทานเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อานิสงส์ใน